สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม AiiRKi Channel กันอีกแล้วนะครับอ่าคลิปนี้นะครับผมจะมาสอน trick ฮันเตอร์ วันนี้จะเน้นไปที่เรื่องของการมองเครื่องสั่นว่าเฮ้ยเราต้องมองเครื่องสั่นยังไง มองเครื่องสั่นตอนไหน มองไปทำไมนะครับ ซึ่งมันมีผลมากๆในการแบบเล่นนะครับ แล้วก็จะแนะนำ perk ด้วยนะครับว่าเฮ้ยเราควรจะอัพ perk ยังไงสำหรับถ้าเราอยากจะเล่นแนวแบบว่ามองเครื่องสั่นและอ่านเกมได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะจะได้แบบรู้ว่าต้องเฝ้าเก้าอี้ยังไงต้องโซนยังไงอะไรยังไงนะฮะแล้วก็จะหยิบตาที่เล่นพลาดมาให้ดูด้วยนะฮะนี่คือวันนี้หยิบแต่คลิปที่เล่นพลาดมาเลยนะฮะไม่ใช่เกมได้เปรียบเป็นเกมเสียเปรียบล้วนๆแต่เราสามารถพลิกให้กลับมาเป็นสูสีจนถึงชนะได้เลยนะครับซึ่งคลิปแรกจะเล่นเป็นแมรี่นะครับคลิปแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเสียงเกมไม่มีนะพอดีผมดูดคลิปมาจากย้อนหลังนะฮะเออคลิปที่ผมอัดไว้ฮาร์ดดิสก์ผมพังนะฮะไฟล์หายหมดเลยเซ็งมากนะครับส่วนคลิปที่สองเป็นแมงมุมที่ง่อยมากนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะ สำหรับเกมนี้นะครับผมเล่นเป็นแมรี่นะฮะเกิดตรงสะพานม้าหมุนอยู่ระหว่างตึกสองชั้นครับผมจะหันไปทางเต็นท์ทันทีนะครับเพราะว่าที่เต็นท์จะมีหนึ่งคนแน่นอนนะฮะและจะอยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นะครับอีกสามคนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งหมดเลยนะฮะถ้าเกิดแบบนี้นะพยายามเดินมาตรงเต็นท์นะฮะแล้วจะมีโอกาสเจอนี่ไงผมเจอรอยเท้าแล้วนะฮะ รอยเท้าของผู้อย่างรู้ที่วิ่งไปหลังเต็นท์นะฮะ นะผมเจอไวแต่ว่าผมจับได้ช้านะตานะมาดูดีกว่าครับว่าช้าขนาดไหนช้าแบบใครเห็นก็ว่าเพ <laughs> นะครับเพราะว่าผมเล่นพลาดเนี่ยหัวร้อนละ นะอันนี้เล่นพลาดจริงครับแต่ว่าเจอผู้รอดชีวิตไวนะฮะ ก็ใช้เวลาในการจับค่อนข้างนานนะฮะตรงนี้ดูเลยนะฮะว่าผมจับช้าจริงๆนะฮะแต่ผมยังสามารถแก้เกมได้นะฮะเพราะอะไรเนี่ยมาดูกันอ่าเนี่ยกดนกไป เออ ตีโดนนกโดนพับไม้ทุกแผ่นไม้นี่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพังนะฮะเพราะว่าการพังไม้เนี่ยมันเสียเวลานะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปกระทืบครับเราเดินอ้อมได้นะฮะเห็นไหมเขาก็ไม่ได้เล่นไม้ละแล้วก็ ไม่ต้องกระทืบไม้ค่อยกลับมากระทืบตอนอื่นนะฮะ นะสุดท้ายก็บีบเขาได้นะฮะจนโดนตีละ นะครับกระจกก็อยู่ในมุมที่แบบว่า เออเขาโดนแน่นอนนะฮะมุมนี้ นะแต่กระจกผมก็หมดก่อนนะฮะเอออันนี้ก็ต้องบิงนะฮะบิงมาละ แต่ดูฮะบิงพลาดอีกโอตายแล้วชีวิต <laughs> เรียกว่าพลาดโคตรๆนะครับจับได้อะตรงนี้สำคัญมากดูฮะทุกคนมุมนี้สวยมากเห็นเครื่องสั่นสามเครื่องเลยครับเห็นไหมดูกันทันไหมเครื่องสั่นสามเครื่องเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูอ่ะเนี่ยขยกขยิกสองเครื่องไงเรารู้ตำแหน่งละสองอ่ะแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งตรงนี้ฮะเห็นไหมเราเห็นทุกคนเลยฮะเห็นเครื่องสั่นนั่นหมายความว่าเห็นตำแหน่งของผู้ผู้รอดชีวิตหมดเลย อ่ะลองดูแบบรวมๆนะฮะเห็นไหมครับสามเครื่องทุกคนเห็นกันนะพยายามฝึกมองเครื่องสั่นทุกครั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรนะฮะเช่นตอนเราตีเซอร์เราเดินมาได้แล้วก็หันมุมกล้องไปมองหรือเรากำลังเดินหาคนอยู่หาไม่เจอก็เดินเดินหยุดหยุดมองเครื่องอ่ะวิธีมองเครื่องให้เห็นชัดๆพยายามหากำแพงหรืออะไรมาบังนะฮะให้มันเป็นเครื่องสีฟ้าให้มันเป็นไฮไลท์อ่ะมันจะเห็นชัดกว่ามองด้วยตาเปล่านะครับมองด้วยตาเปล่ายาก แต่ถามว่ามองได้ไหมมองได้ตาเปล่ามองได้นะมองตอนเดินยังทำได้เลยนะฮะถ้าเกิดเราเล่นบ่อยจนเราชินแล้วนะฮะเดินอยู่เฉยๆก็มองออกว่าเครื่องสั่นแต่ว่าแนะนำให้หยุดยืนจะชัวร์กว่านะครับเพราะว่าเวลาเดินน่ะมันจะดูยากอ่ะย้อนกลับมาตอนที่จับเสียได้นะฮะผมตีเสร็จผมมองเครื่องนะครับที่ผมเงยหน้ามาผมมองเครื่องผมรู้ตำแหน่งของทุกคนละว่าตัวเครื่องเสร็จเนี่ย อยู่ใกล้สุดเลยนะฮะอ่ะคนขายของเล่นที่ปั่นไกลๆโดนผมไฮไลท์อีกสำหรับ perk ไฮไลท์นะครับนี่เลยครับ perk นี้อยู่ตรงขวาบนนะประกาศจับนะครับคำสั่งประกาศจับมันจะเห็นผู้รอดชีวิตหนึ่งคนนะครับแบบแน่นอนนะฮะทุกครั้งที่เราจับคนนั่งเก้าอี้เอออันนั้นดีมากเลยนะครับคือเราเห็นเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เรารู้ตำแหน่งของผู้รอดชีวิตจะทำให้เราอ่านเกมง่ายมากๆนะครับผมแนะนำว่าอัพไว้หนึ่งพอนะใช้แค่หนึ่งก็พอนะฮะ อ่ะพอผมเห็นปุ๊บผมมั่นใจกว่าเดิมนะฮะว่าไอตัวใกล้สุดน่ะมันคือตัวเครื่องเสร็จแล้วมันวิ่งเข้ามาในเต็นท์แล้วนะฮะเป็นน้ำหอมนี่ไงเจอแบบไวมากตีได้นะฮะแต่กดสเปรย์ย้อนกลับได้ถ้าไม่ใช่น้ำหอมคือเจ็บเข้าเก้าอี้ไม่ได้ไปแล้วนะครับอันนี้คือเป็นน้ำหอมไงเออ และสิ่งที่ผมพยายามจะทำนะฮะก็พยายามบีบให้เขาแบบมาช่วยไม่ได้อะแต่เราเป็นแมรี่ไงตัวมันไม่ได้มีความน่ากลัวหน้าเก้าอี้ไงเออพอวิ่งมาถึงตรงนี้ก็คือการันตีดึงได้แล้วถ้าไม่ Terror Shock นะเรียบร้อยฮะโดนดึงไปสบายๆนะเครื่องเหลือสองแล้วด้วยนะ ผมตีผู้อย่างรู้ต่อทันทีนะฮะ เออสิ่งที่ผมจะทำต่อนะฮะคือผู้อย่างรู้เขาวิ่งไม่ฉีกวิ่งตามรอยเท้าของน้ำหอมนะฮะคือว่าพลาดทำให้ผมเห็นรอยเท้าแล้วผมแบบสุ่มใส่กระจกแล้วตีได้นะฮะเอออันนี้คือคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าล้มสองนะล้มสองเครื่องเหลือสองหมายความว่าไม่สามารถปั่นสองคนได้นะฮะอีกหนึ่งคนต้องวิ่งมาช่วยไม่งั้นเพื่อนตายนะฮะเออเครื่องก็ไม่ทันนะฮะเพราะว่าปั่นสองไม่ได้ต้องส่งหนึ่งคนมาช่วยปั่นได้แค่หนึ่งคนนะฮะเพราะงั้น ผมก็ค่อนข้างได้เปรียบแล้วเพราะว่าน้ำหอมล้มเพิ่มนะครับผมมั่นใจนะฮะว่าเราจะคุมเครื่องบริเวณนี้นะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็น peeper เลยนะครับเครื่องตรงข้างหน้าสั่นเพราะว่า อ่านี่คือเครื่องที่ผมจะโซนนะครับสังเกตดีๆเนี่ยคือเครื่องมันอยู่ใกล้กันมากๆเลยนะฮะเนี่ยผมปัก peeper โซนนะเนื่องจากว่าสามเครื่องสุดท้ายมันอยู่ตรงฝั่งเราหมดเลยนะฮะตรงเก้าอี้ตรงที่เราเพิ่งปัก peeper แล้วก็ตรงเต็นท์ นะอันนี้นาอิฟก็ชิ่งชิ่งมาดึงนะฮะตอนนี้ไม่มีใครปั่นเลยนะเกมค่อนข้างแบบมั่นใจเลยนะฮะว่าเครื่องไม่ทันแน่นอนนะฮะเราสามารถแบบไล่ได้เต็มที่เพราะว่าผมเอา peeper น่ะไปวางโซนเลยเห็นปะ peeper ติดด้วยนะฮะมีคนจะไปปั่น แต่ปั่นไม่ทันหรอกฮะเอออันนี้นายอิฟก็พยายามบล็อกนะฮะแต่ก็เท่านั้นแหละ เออผมตีหมดเลยฮะตอนนี้พอมั่นใจแล้วฮะว่าเครื่องไม่ทันนะยังแกะ peeper อยู่เลย ยังแกะอยู่เลยนะฮะเพิ่งจะแกะเสร็จอ่าผู้อย่างรู้ตายนะฮะ อย่างรู้ตายเครื่องยังไม่เสร็จหมายความว่าเซอร์เหลือแค่สามคนเจ็บทั้งห้องเราค่อนข้างเดินเกมได้เปรียบแล้วอ่าไฮไลท์ไอคนขายของเหล็กแล้วนะฮะตรงเครื่องที่ผมแบบ mark เลยนะฮะนี่คือเครื่องจุดยุทธศาสตร์ห้ามเครื่องนี้เสร็จเด็ดขาดไม่งั้นผมโซนไม่ไหว นะมีคนปั่นอยู่ในตึกสองชั้นกับเครื่องนี้นะฮะซึ่งเครื่องนี้มันใกล้โซนง่ายส่วนเครื่องตึกสองชั้นน่ะจะปั่นก็ปั่นไปปล่อยเสร็จไปเลยนะเพราะว่าเรามีสามเครื่องสุดท้ายแล้วนะฮะตรงฝั่งเต็นท์หมดเลย ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเครื่องฝั่งนู้นเสร็จเหลือหนึ่งแล้วเครื่องจะเสร็จนะเพราะว่าไอ้จุดยุทธศาสตร์คือไอ้เครื่องที่คนขายของเล่นปั่นนี่แหละ เออตรงฝั่งเต็นท์นี่เครื่องไม่ได้ปั่นสักเครื่องเลย นะฮะผมพยายามมองเครื่องเพื่อความชัวร์ว่ามีใครปั่นหรือเปล่านะฮะไม่มีเออรอคุณเรากระจกไปพลางๆนะฮะแล้วเสกกระจกบีบตีแบบชัวร์ๆเครื่องตรงตึกสองชั้นก็ยังปั่นอยู่เสร็จไปก็เสร็จไปเลยฮะอยากปั่นปั่นไปเพราะว่าเนี่ยจุดยุทธศาสตร์คือไอ้เครื่องที่นายอิฟเกะลูกตาเนี่ยนี่คือเครื่องยุทธศาสตร์เลยนะฮะเครื่องนี้เสร็จเราเพผม ปัก peeper ไปแล้วนะฮะไม่ให้ปั่น อืมเครื่องอยู่ตรงนี้หมดเลยฮะสามเครื่อง เห็นไหมสถานีสี่หลังตึกสองชั้นแล้วก็ตรงที่เราปัก peeper นะฮะสถานีสาม ตอนนี้คือเราโซนเครื่องได้เลยนะฮะแล้วก็ เกมเป็นของเราแบบแน่นอนนะฮะ peeper นี่เอาไว้แบบเวลาเราจะโซนชัวร์ๆนะแบบคิดว่าโซนไหวนะฮะถ้าคิดว่าไม่ไหวแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนเป็น peeper เปลี่ยนเป็น teleport เอาไว้แบบตีหน้าประตูดีกว่าฮะ อืมการนี้ผมคิดว่าผมโซนไหวคุมเกมได้นะก็เลยปัก peeper มาเลยไม่ให้เครื่องนี้เสร็จ นะฮะตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะเราได้เปรียบแล้วฮะก็แค่แบบว่าเล่นอย่างใจเย็น นะใจเย็นๆนะฮะโซนเครื่องไว้ให้ดี เอออันนี้คือมาหานะเพราะหูขึ้นแล้วก็สงสัย แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครฮะ คือผมออกมาไล่ไกลขนาดนี้เพราะอะไรครับเพราะผมวาง peeper ไว้ตรงเก้าอี้หมดแล้วเนี่ยอยู่ในสองตัวเลย ถ้ามันมีใครวิ่งไปที่เก้าอี้เนี่ยผมสามารถเสกกระจกกลับไปไล่ได้ทันทีนะฮะแถมตรงเครื่องยุทธศาสตร์ผมก็ปัก peeper ไว้หมดแล้ว ทำให้ค่อนข้างมั่นใจมากว่าเราจะเดินเกมได้อย่างแบบ ไม่ต้องกลัวนะนาอีฟวิ่งไปเก้าอี้ฮะเห็นไหม เออไม่มีทางที่จะได้ปั่นไม่มีทางที่จะได้ช่วยฮะช่วยได้แต่ก็เราก็รู้ตำแหน่ง การรู้ตำแหน่งทำให้เราเดินแบบไม่มั่วไม่หลง นะครับสบายๆ เกมแบบจับเซอร์ได้ช้ามากนะฮะจับได้ตัวแรกคือเครื่องเหลือสอง อ่าเนี่ยปล่อยดึงไปแล้วก็รอซ้ำคนเดิมนะเพราะว่าไม่มีไทยแล้ว นะครับจะได้ชัวร์ๆจับนั่งประหารชีวิตไปเลยไม่มีอะไรแล้วฮะเกมนี้เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปเลยดีกว่านะฮะเกมนี้ไงก็ชนะฮะ เสริมเรื่อง perk เปลี่ยน skill นิดนึงนะฮะบางคนไม่รู้ว่า perk เปลี่ยน skill ทำยังไงนะฮะขวาสุดอันนี้เลยครับผมคือ perk เนี้ยจะทำให้เราเปลี่ยน skill ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนะจะดู perk ผมและอัพตามก็ได้นะอันนี้เป็น perk สายแบบ hunter แทบจะทุกตัวเลยนะที่เล่นได้นะคือมีไฮไลท์เห็นเซอร์เปลี่ยน skill ไว้พลิกเกมนะฮะซึ่งตอนแรกผมอาจจะเอาเป็น blink หรืออาจจะเอาเป็น skill ที่แบบไม่ใช่ teleport มาถ้าเล่น teleport ก็อันนี้ไม่ควรเอามานะเพราะว่า teleport มันเป็น perk ที่ควรจะเปลี่ยนตอนท้ายเกมนะฮะเอาไว้แก้เกมอันนี้แบบเผื่อแบบจุดเครื่องสี่คนได้จะได้เปิดประตูช้านะเผื่อผมเอาไว้พลิกเกมนะฮะข้างล่างก็ตาแดงแมวเนี่ยเอาไว้เดินไล่นะฮะนี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่ค่อยกระทืบไม้นะเออผมเดินไล่ผู้รอดชีวิตจะเดินเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าผมเดินผ่านไม้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเออเลยไม่ค่อยกระทืบไม้เท่าไหร่ มาดูอีกหนึ่งเกมกันครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่ผมเสียเปรียบนะครับ แทบจะแพ้เลยนะฮะ เป็นแมงมุมที่แบบกระจอกมากนะ เพราะผมเล่นแมงมุมไม่ค่อยเก่งนะฮะ เออ ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้หยิบมาเลยนะฮะ ตอนนี้หยิบมาเพราะว่าคนดูขอให้หยิบมา เริ่มมาผมเดินแบบผมค่อนข้างมั่นใจนะฮะว่า แถวนี้มีคนนะฮะ เพราะว่าผมจำจุดเกิดได้เนี่ย แล้วผมวิ่งมาผมเจอคาร์บอยฮะ อ่า เจอคาร์บอยแล้ววิ่งขึ้นบ้านริมไปนะฮะ เออ ตรงนี้ได้แน่นอนหนึ่งที เออ แต่ใจร้อนไม่ได้นะครับ เพราะผมแบบไม่ค่อยได้เล่นแมงมุมเลยจำแบบลักษณะแบบไม่ได้ฮะ เออ ตีดักไม้มันก็ไม่โดนหลอกด้วย ฮันเตอร์แต่ละตัวจะมี delay ในการตีไม่เท่ากันนะฮะ ผมไม่ค่อยได้เล่นแมงมุมก็เลยกะจังหวะไม่ถูก เออเนี่ย โดนเข้าจูนะฮะ เรียบร้อย อย่างนี้เรียกว่าโดนจูนะฮะ ไม่มีทางออกจาก pattern นี้ได้แล้วนะฮะ ถ้าเราไม่มีอะไร miracle miracle นะ ด้วยความที่เป็นแมงมุมเนี่ย มันก็เป็นตัวเดินตีไง โดนจูสบายๆนะฮะ รับรองฮะ ตานี้เครื่องเร็วแน่นอน เดี๋ยวดูเลย อืม นี่ผมยังตีไม่ได้เลยเนี่ย เครื่องสั่น ผมเห็นดับหลายเครื่องละ นะ ระหว่างที่ผมกำลังไล่คาร์บอย เชื่อไหมว่าผมเห็นตำแหน่งเครื่องแล้วครับ ว่ามีใครปั่นตรงไหนบ้างนะ อืม อย่างไรผมตีไม่โดนอีกครับผม ขาขาแทบหัก เออ เนี่ย ได้หนึ่งที เครื่องจะเสร็จกันอยู่แล้วเนี่ย นะครับ ยัง อ่ะ ตรงนี้เรียบร้อยครับผม เขาไม่ยอมวิ่งขึ้นตึกนะ โดนแล้วฮะ Terror Shock เนี่ยผมมองเครื่องสั่นเห็นว่าผมเห็นแล้วตรงนั้นสั่นหนักมากนะฮะ เห็นอย่างชัดเจนเลย แล้วหูก็ขึ้นแสดงว่ามีหนึ่งตัวใกล้ๆนะฮะ จับหน้าครับผมเห็นนักบวชหญิง นักบวชหญิงเห็นนี่ดีเลยนะฮะ เราจะไม่ไปหาเราเห็นเพื่อเราจะได้รู้ว่ามันมาช่วยหรือเปล่า แต่หูยังขึ้นอยู่นะฮะ แสดงว่ามีตัวใกล้กว่านักบวชหญิง เออ แล้วก็กลายเป็นว่าไอ้จิ๋วเนี่ยมันอีกาขึ้นนะครับ อยู่ตรงข้างหลัง ผมมองไฮไลท์นักบวชหญิงมันยังไม่มานะครับผม ผมเลยมาบีบคน อ่า คนจิ๋ว เออ คนจิ๋วนะครับ ไม่ให้ดึงเก้าอี้ นักบวชหญิงทำท่าเหมือนจะวิ่งเข้ามานะ แต่ยังไม่มานะ ผมก็เลยคุมไปจิ๋วก่อน นะครับ ค่อนข้างมั่นใจว่า นักบวชหญิงมาไม่ทันแน่นอน แต่ผมมาตีไอ้จิ๋วไม่โดนเลยไง เล่นแมงมุมพลาดนะครับ แล้วนักบวชหญิงวิ่งมาดึงไม่ทันเฟสนะครับ อืม เขาเรียกว่า ไม่ให้ปั่นเลยสองตัว นะครับ อันนี้ก็พยายามตีคาร์บอย แต่พลาดอีก เออ เกมนี้เล่นพลาดแบบรัวๆเลยฮะ แต่จะเอามาให้ดูว่าผมแก้เกมยังไง นะครับ อืม นี่พยายามเดินหาคาร์บอยนะ เพราะถ้าเกิดคาร์บอยโดนนั่งอีกทีเดียวคือตายเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดคาร์บอยหายไปคือผมเฝ้าฟรี นะ เฝ้าฟรีเลยนะฮะ สถานการณ์ไม่ดีนะ แต่เห็นคาร์บอยแล้ว ถือว่ายังไม่แย่มากนะฮะ ถ้าคาร์บอยหายนี่แย่เลยนะฮะ น่าต้องไปจับตัวอื่นก่อน อันนี้ต้องจ่ายบิงแล้วฮะ ทั้งเกมไม่ได้ใช้ตีคาร์บอยให้ตายไป เครื่องสุสานสั่น นะครับ ในสุสานสั่นเลยนะฮะ ผมมองตลอดเวลา เวลาผมหันกล้องนี่ผมมองเครื่อง นะครับ อืม ก็คือเครื่องเสร็จไปแล้ว นะครับ ตรงปลายวับแสดงว่าเป็นจุดที่เขาอยู่กันนะครับ ผมไม่ได้เดินมาตรงเครื่องสุสาน แล้วก็ตรงที่ระเบิดก็มีหนึ่งตัว นะ แมงมุมอย่างผมก็คงต้องเลือกที่จะล่าหนึ่งตัวก่อนให้ได้นะฮะ อ่า ฮิวกันแสดงว่าฮิวกันตรงนี้เลย ฟังดีๆจะมีเสียงฮิวนะฮะ เออ แต่ตรงนี้เขาฮิวกันเสร็จไปแล้ว นะพยายามจับให้ได้สักตัวหนึ่งนะฮะ นี่ไงแมงมุมเออยิงใหญ่โดนก็ตายไปแล้วฮะยิงไม่โดน บอกเลยว่าเล่นแมงมุมกากมากแทบไม่ได้เล่นเลยฮะตัวนี้ อ่าฮะตรงนี้จะปีนหน้าต่างยิงใหญ่ได้ฮะเรียบร้อย เครื่องเหลือสองเซอร์เหลือสามจับได้หนึ่งนะฮะตอนนี้สถานการณ์ก็คือยังสูสีอยู่ นะ ตอนแรกโดนคาร์บอยจุ้งนานแต่เกมกลับมาสูสีแล้วฮะ อืมตีว้าไปโดนอีกขาสั้น นะครับจับนั่งตอนนี้จะไม่เห็นไฮไลท์แล้วนะฮะไฮไลท์จะเห็นเฉพาะเวลาที่เซอร์ครบสี่คน อืมผมก็เลยแบบหูขึ้นนะฮะจะปีนออกไปโซน แต่ด้วยความที่แบบผมมองไม่เห็นนะมันมันมุดมาทางซ้ายนะฮะเออมันมุดมาจากทางซ้ายมันเป็นนักบวชหญิงฮะมันเปิดวามุดไปผมก็คิดว่าหูขึ้นเครื่องหรือเปล่า นะคิดได้อีกทีหนึ่งก็คือมันมาช่วยแล้วฮะ คือโดนดึงแบบเร่งเฟสนั่นหมายความว่าเขาช่วยฟรีแต่ว่าเร่งเฟสนะฮะไม่เป็นไรฮะอย่างไรเขาก็เร่งเฟสนะเราพยายามรีบจับให้ไวก็พอ นะถามว่าแย่ไหมฮะก็ไม่ได้แย่มากนะโดนดึงอย่างนี้เพราะว่าเขาดึงดึงแบบเร่งเฟสอะโดนนั่งแป๊บเดียวแล้วดึงเลย นะแต่เราต้องเสียเวลามาไล่นะถ้าจับไม่ได้คือเราจะแพ้เอา นะนี่ต้องมานั่งจับลูก้านะฮะโดนช็อตไปอีก อืมเครื่องยังแบบว่าเต็มที่ก็เหลือหนึ่งอะตอนนะยิงใหญ่กับไปโดนนะฮะ นี่คือตายที่เล่นพลาดโคตรๆแต่ก็ยังสามารถพลิกกลับมาให้แบบสูสีได้อยู่นะฮะผมเห็นเครื่องสั่นนะฮะตรงเครื่องที่ผมแบบเล็งนะฮะผมเลยตัดสินใจวิ่งกลับมาเลยเพราะว่าเราจะไม่ไล่เลยฮะเราจะไปไล่ตัวตรงเครื่อง อืม เนี่ย มันพยายามปั่นจะให้เสร็จให้ได้นะฮะผมแบบไม่ให้เสร็จจริงๆมาจับนักบวชหญิงแล้วนักบวชหญิงวิ่งผิดลายนะฮะเลยโดนจับไวมากตรงนี้เครื่องจะเสร็จมากๆนะฮะลูก้าเชื่อมเครื่องไว้ผมต้องรีบแบบทำไงก็ได้ห้ามเครื่องนี้เสร็จนะฮะ ถ้าเครื่องนี้เสร็จผมเพแน่นอน นะนี่โชคดีมากที่วิ่งกลับมาที่เครื่องนี้แล้วแบบว่ามัน ไม่เสร็จไม่ทันเราก็เลยโซนได้ ก็เลยจับนักบวชหญิงมาโซนเครื่องเลยฮะนี่เขาเรียกว่าการโซนนะฮะเลิกไล่ตัวที่ไล่อยู่ที่อยู่ไกลเครื่องข้างหน้าเครื่องสั่นเห็นปะนั่นคือตำแหน่งของไอ้จิ๋วส่วนไอ้ลูก้าเนี่ยล่าสุดเราไล่ตรงสุสานนะฮะก็ลองเดาดูว่าเขาไปไหนเนี่ยเครื่องเกือบเสร็จ จะเสร็จอยู่แล้วนะฮะมาช้ากว่านี้วิเดียวเสร็จแล้วกระทืบไปเลยนะเครื่องเสร็จตรงนั้นไปนะฮะเป็นไอ้จิ๋วส่วนไอ้ลูก้าเนี่ยเรา ไม่รู้อยู่ไหน นะครับ ผมก็เลยเดินไปมองดูนะฮะเจอไอ้จิ๋วจริงๆด้วยฮะ ถ้าผมมั่นใจว่าเขาอยู่ตรงนั้นสองตัวผมจะไปเลยแต่นี่ผมไม่มั่นใจ ก็เลยแบบยังไม่ไป นะฮะเราไม่รู้ตำแหน่งอย่างชัดเจนอย่าเพิ่งออกจากเก้าอี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะช่วยฟรีเนี่ยแล้วผมก็เห็นแล้วฮะว่ามีลูก้าโผล่มาเมื่อกี้แบบหนึ่ง นะฮะเนี่ยลูก้าโผล่มาดูนะ ตรงโคมไฟ นะครับอ่าไอ้จิ๋วอยู่ทางขวาลูก้าอยู่ตรงกลางนะฮะยิงใหญ่กับไม่โดนชีวิตอ่าไอ้จิ๋วมาแล้วฮะมุดมาเราคุมเก้าอี้เลยฮะยังไงก็ได้ฮะขอแค่ซ้ำนักบวชหญิงให้ตาย หรืออย่าให้เขาดึงก็ได้ อืม แล้วค่อนข้างได้เปรียบนะฮะ เอาตีกันไปโดนอีกขาสั้น อ่าดึงไปแล้วฮะ ยิงใหญ่ก็ไปโดนเนี่ยแหละตาที่เล่นง่วยมากง้างสุดขาตีไปฮะ ยังไงเครื่องก็ไม่ทันครับผมเพราะว่าเขามาอยู่ในกันสองสามตัวเลยเออผมก็เลยแบบ พยายามจับเพื่อมันจะสักตัวก่อนแล้วกันแล้วค่อยฆ่า อืม ยิงใหญ่ไปแล้วก็ตีซ้ำเออในที่สุดก็ยิงใหญ่แล้วก็ตีโดน ไอ้จิ๋วพยายามมาแตะฮิวนะฮะเพราะคิดว่าเครื่องอาจจะใกล้เสร็จแล้วนะฮะแต่จริงๆแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเพิ่งกระทืบไปนะถ้าไม่กระทืบคือโดนติดได้แน่นอน นะครับจิ๋วก็วิ่งไปทางเครื่องนะฮะตอนนี้คือเซอร์คือยับเยินแล้วฮะทำอะไรไม่ได้แล้ว เครื่องผม กระทืบไปแล้วนะฮะ อืมก็แค่จับให้ได้ ต้องบอกเลยว่าตานี้เล่นแย่มากนะฮะแมงมุมตีอะไรไม่โดนเลยนะฮะจับก็ช้า อืมนะยิงมายิงโดนตอนนี้เฉยนะฮะนี่คือตายที่ง่อยมากๆแต่ก็ยังสามารถพลิกได้จากการมาโซนเครื่อง นะครับใครเห็นก็ว่าเพ นะนี่คือการตีดักไม้นะเพราะว่าเขายึกยักเหมือนจะพับไม้ เรียบร้อยฮะตานี้ชนะไปเพราะว่าแมงมุมได้โซนเครื่อง นะครับเล่นพลาดเยอะมาก <laughs> แต่ว่าโซนได้คือชนะเลยนะฮะเสริมนิดนึงนะครับ perk นี้ผมลืมอธิบายนะปฏิกิริยาดับไฟตรงขวาล่างอันนี้นะฮะอัพไว้หนึ่งพอนะสำหรับใครที่อ่าไม่ได้ตีใครเลยนะฮะไม่ได้ตีใครแม้แต่แผลเดียวภายในห้าสิบวิเนี่ยจะเห็นผู้รอดชีวิตทั้ง map จะไม่เห็นเฉพาะไอ้จิ๋วที่แอบอยู่นะไอ้จิ๋วตัวเล็กการที่เราเห็นผู้รอดชีวิตทั้ง map เนี่ยจะทำให้เราเห็นตำแหน่งของคนปั่นว่าเอ้ยขุดดินตรงนี้นะอิฟตรงนั้นตัวปั่นอยู่ตรงนี้นะฮะจะทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเวลาเราจับนั่งเก้าอี้เนี่ยเราจะพาไปนั่งใกล้ใครพาไปโซนหรือจะพาไปนั่งไกลๆให้ช่วยยากๆไปเลยหรือถ้าเราไป skill teleport เนี่ยเราอาจจะ teleport ใส่ตัวปั่นได้เลยนะครับซึ่งจะช่วยให้เราแก้เกมได้ค่อนข้างดีนะฮะโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ hunter ที่มีปัญหาว่าเฮ้ยมองเครื่องสั่นยังไงอ่านเกมยังไงหรือมีปัญหาในการแบบจับเซอร์ช้าจับปุ๊บเครื่องเหลือสองยังไม่ทันทำอะไรก็เพเลยใครอยากได้เทคนิคอะไรยังไงสามารถเสริมได้นะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งอ่านแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะมาลองทำให้ดูนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะยังไงก็คลิปนี้ฝากถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะขอบคุณทุกคนมากครับผมไปแล้วบ๊ายบาย